คือในวิกฤตของคนอื่นมันเป็นโอกาสของเราด้วยซ้ำที่เราแบบทำเงินได้เยอะมากในวันที่ทุกคนกังวลใจ ซึ่งเรารู้สึกโชคดีมากที่วันนั้นเรารู้จัก TFEX ซึ่งพอเรามาทำตามมันเป็นไปได้ มันไม่ต้องใช้เงินมากถึงขนาดคนธรรมดาไม่สามารถหาได้ ซึ่งมันหาได้และสามารถค่อยๆเริ่มได้ หรือมีเวลาใช้ชีวิตได้เต็มที่แบบมากขึ้น เหมือนทุกๆทางมันสมดุลของมัน แล้วก็มีความสุขในรูปแบบของมัน สวัสดีค่ะ ชื่อสิริวรัญญากีรติทัศน์เจริญชัย ชื่อเล่นชื่ออีฟนะคะ เป็นพนักงานประจำ เคยสนใจหุ้นนะคะ เมื่อตอนเรียนก็คือแค่รู้จักไม่ได้สนใจไปเรียนหรืออะไรเลย รู้สึกว่าถ้าเป็นอะไรที่เราไม่ต้องอยู่กับคนเยอะ เราคิดแบบนี้ตอนที่ยังไม่ได้เริ่มเรียนนะคะ แต่เราก็ทิ้งมันไป แล้วก็มีช่วงเวลาหนึ่งที่เราทำงาน ซึ่งเราก็ทำมาเต็มที่แหละ งานที่เราทำเราก็รักแหละ เราก็มีความสุขกับมัน ก็คือทุ่มเทแบบเกินร้อยมาก แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งซึ่งมันมีปัญหาที่ทำงาน คือเกี่ยวกับคนเกี่ยวกับเวลาต่างๆ เหตุการณ์นั้นมันทำให้เราฉุกคิดขึ้นได้ว่าเรากำลังโกงเวลาตัวเองอยู่หรือเปล่า แล้วเราจะทำงานแบบนี้ไปจนตลอดชีวิตที่เกษียณอายุการทำงานเราเหรอ แล้วการใช้ชีวิตของเรา การให้เวลากับคนที่เรารัก และกับเงินเก็บที่เรามีกับช่วงเวลาที่เราทำงานมาตลอดระยะเวลาที่แบบค่อนข้างหนัก แล้วก็ใช้เวลาเยอะมาก คือช่วงนั้นทำงานตั้งแต่ตี 5ถึงตี 2เกือบทุกวัน มันทำให้เราคิดแบบนี้ พอคิดแบบนี้ได้เราก็กลับไปย้อนคิดว่าอะไรที่เราเคยสนใจแล้วก็อยากทำพอเราตัดสินใจว่าเราจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อที่จะไม่โกงเวลาตัวเอง เอาเวลาที่ตัวเองมีแยกออกมาจากงานประจำงานประจำก็คืองานประจำในเมื่อมันมีฟิกเวลาอยู่แล้ว เราก็ควรจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อตัวเองได้แล้ว พอเราคิดแบบนี้ปุ๊บก็มีเพื่อนคนนึงแนะนำมา รู้จักคนนี้นะเขากำลังจะสอน ใช้คำว่ากำลังจะสอน ก็ระยะเวลาที่รู้จักครูมันก็ยาวนานพอสมควรบอกกำลังจะสอน เพื่อนก็มีความพยายามส่งตัวอย่างมาให้ดูเขาเป็นคนพูดแบบนี้แบบนี้ เราก็ด้วยความที่ทำงานอยู่ตลอดเวลาไม่ได้มีเวลาฟังคลิปที่ส่งมาให้ก็คือแบบเราเข้าใจไหมฟังเขารู้เรื่องไหมหรืออะไรเพื่อนก็มีความกังวลใจ เพราะเพื่อนเป็นคนที่รู้สึกว่าอุ้ยฉันไม่น่าจะฟังเรื่องพวกนี้เข้าใจ แต่เธอฟังแล้วโอเคไหมด้วยความเป็นห่วง ซึ่งเราฟังแค่5นาที ซึ่งตอนนั้นเราไม่รู้หรอกเราเข้าใจหรือไม่เข้าใจ แต่ก็มองแล้วรู้สึกว่าคนนี้น่าจะเข้าใจแหละก็พูดเหมือนคล้ายๆเราก็เลยตัดสินใจทักไป ซึ่งตอนนั้นไม่รู้จักเพจนะคะ ก็คือตอนนั้นไม่แน่ใจว่ามีเพจหรือยังทักไป ครูก็ใจดีมากก็ไปเรียนตอนแรกเรียนหุ้นนะคะ ก็เรียนมาครั้งแรกก็ไม่เชิงว่าเข้าใจสักทีเดียว ซึ่งช่วงเวลานั้นที่กลับมาเราไฟแรงมากแล้วก็มาหาหุ้นนู่นนี่นั่น ซึ่งตอนนั้นตลาดหุ้นมันยังเล่นไม่ได้สักทีเดียว แล้วมีพี่คนนึงที่ไปเรียนด้วยกันเขาก็มีครูมีสอน TFEX นะ TFEX คืออะไรวะอ๋อเพื่อนพี่เขาชวนโอเคไปเป็นเพื่อนกันนะคะ เราก็ลงเราก็ไปเรียน TFEX กลับมานะคะ แล้วก็อยู่ในนั้นตลอด เราก็เล่นไปของเราได้บ้างเสียบ้างอะไรบ้างมาเรื่อยๆนะคะ ถึงแม้จะอยู่ตลอดแต่เราก็ยังออกนอกลู่นอกทางไปทำอย่างอื่น หรือโฟกัสอย่างอื่นบ้าง หรืองานประจำเราก็ยังทำของเราไปเรื่อยๆอยู่นะคะ แล้วพอ เวลาผ่านไปซึ่งถึงแม้เราจะอยู่ในนั้นตลอดไม่เคยหายไปไหนแต่เวลาผ่านไปมันก็มีจุดที่ทำให้เราอีกหนึ่งจุดที่เรามานั่งคิดว่าเราอยากได้อะไรกับมันเป้าหมายตอนแรกที่เราไปเรียนอะคืออะไรเราทำมันเต็มที่หรือยังทำจริงๆเหรอทำจริงๆแล้วหรือยังแล้วเราก็รู้สึกว่าอ๋อเราควรต้องกลับมาโฟกัสอะไรที่เราอยากทำที่เราคิดว่าเราวางเป้าหมายไว้ตอนแรกว่าเราจะทำสิ่งนี้เพื่ออะไรเรายอมลงทุนไปเรียนตอนนั้นอะเพื่ออะไรแล้วเราก็กลับมาโฟกัสกับมันโดยที่เราเริ่มใหม่เลยคือเริ่มใหม่จริงๆโดยที่ยอมไป relearn ยอมไปนั่งเรียนใหม่ยอมไปฟังใหม่แต่ด้วยความที่ถึงแม้ว่าเราจะไปทำอย่างอื่นบ้างอะไรบ้างแต่ด้วยความที่เราอยู่กับตลาดอยู่ตลอดเวลาถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ต่อเนื่องในการเล่นหรืออะไรก็ตามแต่เรายังอยู่ตลอดไม่ได้หายไปซะทีเดียวคืออยู่ในห้องนั้นตลอดเวลามันทำให้เรามีประสบการณ์จากตลาดรู้ว่าตลาดแบบเนี้ยแล้วพอเรากลับไปฟังอีกครั้งอ่ะมันทำให้เราเข้าใจจุดต่างๆที่เราเคยผิดพลาดหรือเคยทำแล้วไม่ถูกต้องไม่สำเร็จมันทำให้เรารู้มากขึ้นแล้วเราก็เอาตัวเองไปอยู่ในกลุ่มคนที่ประสบความสำเร็จซึ่งพี่ๆเขาอาจจะมาพร้อมเรามาพร้อมกันหรืออะไรก็ตามซึ่งเขาสำเร็จไปแล้วซึ่งเราหลงทิศทางอยู่ตรงไหนไม่รู้หรือว่าไปโฟกัสอะไรอย่างอื่นอยู่ก็ไม่รู้ทำให้เราลืมมันไปพอเรากลับมาอีกครั้งหนึ่งเราก็ทำได้ดีขึ้นพอมาอยู่ในกลุ่มที่มีเป้าหมายเดียวกันเป้าหมายเราก็เริ่มชัดเจนขึ้นพอเรามีเป้าหมายชัดเจนขึ้นเราก็เข้าใจมากขึ้นว่าทำไมเราถึงต้องเดินไปทีละ step แบบนี้ซึ่งมันทำให้ผลลัพธ์ของเราค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ เป้าหมายเราชัดเจนขึ้นแล้วก็ใหญ่ขึ้นคือมันชัดเจนขึ้นว่าเราจะวางแผนยังไงในการที่เราจะเกษียณจากงานประจำแล้วมาทำเป็น full time trader ได้พอเราอยู่ไปมันทำให้เราเข้าใจว่าหนึ่งเลยไม่ว่าเราจะเทรดอะไรโดยที่เราเริ่มจากหุ้น TFEX Forex หรืออะไรก็ตามถ้าเราเข้าใจแล้วคำว่า full time trader คือทุกอย่างมันจะลงตัวของมันเองโดยที่เราก็แค่จัดสรรให้มันเพียงพอเป้าหมายเราก็มีร่วมกับทุกๆคนที่อยู่ในกลุ่มหรือพี่ๆที่ประสบความสำเร็จแล้วก็คือรู้เลยว่าตัวเองจะต้องการเกษียณตอนไหนเราจะสร้างรายได้เท่านี้โดยที่มันเสถียรที่เราสามารถมีรายได้มากกว่าที่เรามีอยู่ด้วยกี่เท่ากี่เท่าและมี plan ที่เราจะทำแบบนั้นได้ยังไงเป็น step step มันทั้งชัดเจนทั้งใหญ่ขึ้นแล้วก็มีแนวทางที่ชัดเจนว่าเราจะเดินยังไงโดยที่เราไม่ได้เดินคนเดียวด้วยซ้ำ ก็คือเป็นคนที่ออกมาใช้ชีวิตได้อย่างที่เราเลือกก็คือไม่ว่าจะเลือกที่จะทำงานประจำหรือไม่ก็ตามมันมองเห็นความสมดุลแล้วก็มีรายได้ที่ชัดเจนมั่นคงแล้วก็มีเสถียรในการทำหรือแม้แต่เราจะไปลงทุนอย่างอื่นที่เราจะจัดการเงินเราได้แบบดีขึ้นและมีแต่เพิ่มพูนขึ้นแล้วก็มีเวลาอยู่กับคนที่เรารักหรือมีเวลาใช้ชีวิตได้เต็มที่แบบมากขึ้นเหมือนทุกๆทางมันสมดุลของมันแล้วก็มีความสุขในรูปแบบของมัน คืออย่างเดียวเลยค่ะต้องแลกให้มากพอเพราะทุกคนชอบใช้คำว่าไม่มีเวลาเดี๋ยวว่างค่อยทำหรือแบบช่วงนี้ไม่ว่างหรืออะไรก็ตามจริงๆเป้าหมายที่เราเข้ามาเรียนเราอยากได้อะไรแล้วถ้าเราอยากได้เท่านี้เราทำเท่าไหนหาเวลาว่างมาทำถ้าสิ่งนี้มันคือทางรอดคือสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันจะสร้างรายได้ให้เรามากกว่ารายได้ปัจจุบันจริงๆเราจะใช้เวลาว่างมาทำเหรอเราต้องหาเวลามาทำมันไหมมันใช้คำว่ารอว่างหาเวลาว่างหรืออะไรไม่ได้คือมันต้องว่างให้มันคือเราต้องทำตัวเองให้ว่างเพื่อมันเราทำแค่ไหนเราก็ได้แค่นั้นบางคนอาจจะรู้สึกว่าอุ๊ยฉันทำเท่านี้คือเราทำ10 บาทอะเราจะอยากได้ล้านหนึ่งเราก็ไม่ได้เทียบง่ายๆเลยเราซื้อหวยอยากถูกลอตเตอรี่แต่เราไม่เคยซื้อลอตเตอรี่เราก็ไม่มีทางถูกเราซื้อหวยใต้ดินเงี้ยเราไม่มีทางถูก6 ล้านเท่าลอตเตอรี่1ใบอยู่แล้วมันเทียบง่ายมากคือเวลาในชีวิตคนเรามี24 ชั่วโมงเท่ากันเราต้องจัดสรรมันถ้าเราอยากได้มากพอเพราะถ้าทุกคนบอกว่าไม่ว่างเราก็เคยเป็นคนหนึ่งที่ทำงานต่อเนื่อง80 ชั่วโมงไม่หยุดเลยแต่เราก็ยังทำได้นั่นแสดงว่าคนที่ไม่เคยทำงานเท่าเราก็น่าจะทำได้แหละต้องทำได้ถ้าเราอยากได้มันมากพอถ้าเราทำไม่ได้แสดงว่าเรายังไม่ได้อยากได้มันมากพอเพราะว่าเราก็เป็นคนหนึ่งที่รู้แหละว่าทางนี้เป็นทางรอดเป็นทางที่เราอยากได้แต่เราอาจจะไปสนใจอย่างอื่นไปทำอย่างอื่นหรือให้ความสำคัญกับอย่างอื่นคือทุกอย่างมันคือการลงทุนซึ่งการลงทุนนั้นมันคือเวลามันไม่ใช่ค่าเรียนที่เราจ่ายเลยเพราะค่าเรียนที่เราจ่ายมันไม่ใช่เงินที่เราจ่ายเพื่อคนอื่นมันคือเงินที่เราจ้างตัวเองมาทำอะไรสักอย่างถ้าเราทำงานประจำมีคนจ่ายเงินเดือนเราเท่านี้เราทำเท่านี้แล้วเงินที่เราจ่ายไปเราจ้างตัวเองเราทำคุ้มกับเงินที่เราจ้างตัวเองไหมถ้าสมมุติเราเป็นคนหนึ่งที่ยอมจ่ายเงินจ้างตัวเองมาทำงานเนี่ยมันคุ้มค่าที่เราจ่ายไหมไม่ต้องเปรียบเทียบว่ามันแพงมันถูกหรือมันอะไรก็ตามเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าครูสอนเต็มที่อยู่แล้วเกินราคาตลอดอยู่แล้วแต่เราอะทำเกินราคาที่เราจ่ายให้ตัวเองไหม จริงๆ mindset มันเป็นเรื่องสำคัญมาก คือด้วยความที่เราเป็นคนที่ไม่เคยตัดสินใจที่จะไปเรียนที่อื่น เพราะเรื่องนี้เลย ก็คือเพราะ mindset ที่เรามองว่าที่เนี่ยได้ให้ mindset ที่ดีแก่เรา ก็คือเราต้องคิดให้ถูกก่อน เพราะเราเคยเป็นคนที่ถึงเราจะเรียนมาอ้าวเราก็ลองสักหน่อย ใจใจกันไป วัดกันไป ซึ่งวัดกันไปนี่เราล่มตลอดอยู่แล้ว ซึ่งพอเรามาทำตามมันเป็นไปได้ มันไม่ต้องใช้เงินมากถึงขนาดคนธรรมดาไม่สามารถหาได้ ซึ่งมันหาได้และสามารถค่อยๆเริ่มได้ เพียงแค่เราต้องคิดให้ถูกก่อน ควบคุมใจตัวเองให้ดีคือ พอเข้ามาตอนแรกทุกคนต้องว้าวกับมันอยู่แล้วว่าเฮ้ยฉันต้องได้หมื่นได้แสนได้ล้านหรืออะไรก็ตาม แต่เราอยากได้ตอนนั้นเลยมันก็จะทำให้เราคิดผิดไปนั่นเพราะว่าเราถูกความโลภนั้นครอบงำลงไปว่าเราต้องได้ เราต้องแบบสบายๆอะไรก็ตาม ถ้าเราค่อยๆเริ่มตาม step มันเป็นไปได้ค่ะ ตามระยะเวลาถ้าเราทำถูกทุก step ตามที่ครูพาเราลงมือทำจะเรียกว่าสอนก็ไม่ได้ เพราะว่าครูพาเราลงมือทำตั้งแต่ step แรกๆ คือสอนตั้งแต่เริ่ม step แรกเข้าออเดอร์เดียวพร้อมกันครูทำได้ ถ้าเราคิดตามได้ทำตามได้มันได้แน่นอนค่ะ ถ้าเรากลัวที่จะเข้ามาในตลาด แสดงว่าเราโลภอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ จากที่ตัวเองเคยโลภมาแล้ว เพราะความโลภมันก็จะวนกันอยู่2อย่าง เพราะความโลภมันจะทำให้เรากลัว ถึงจุดที่มันควรต้อง Action อะไรสักอย่างกับมัน มันก็จะไม่กล้า ยิ่งทำให้เรามี mindset ที่ผิดเพี้ยนไป การลองผิดลองถูกมันทำให้ mindset เราเพี้ยน เพราะเราจะ action ตามสัญชาตญาณ อันนี้คือโดยส่วนตัวตัวเองเป็นแบบนั้นเลย แล้วพอเรามาแก้ทีหลังอ่ะมันจะยากมาก เพราะงั้นถ้าเราทำถูกตั้งแต่แรกทำตามที่ครูพาทำหรือค่อยๆทำมันได้แน่นอนค่ะ เรียนได้ค่ะ เพราะตอนที่มาก็ความรู้เท่ากับศูนย์ตามชื่อเพจเลยก็คือมันง่ายมากจริงๆ เพียงแค่เราเอาตัวเองเข้ามาเรียนมาอยู่ในพลังงานหรือมาอยู่ในจุดนี้เราจะรู้ว่ามันเป็นไปได้ แล้วก็มันง่ายจริงๆ ถึงแม้ว่าจะเป็นที่เรียนที่นี่เป็นที่แรกจากที่ไม่รู้เรื่องหุ้นนะคะหนึ่งเลยคือเขาทำให้เราเข้าใจได้จากที่เราไม่รู้อะไรเลยสองคือพออยู่มาเรื่อยๆก็มีเพื่อนๆที่อาจจะรู้จักกันในที่ใดก็ตามที่เล่นหุ้นหรืออะไรก็ไปเรียนกับหลายๆที่มา ซึ่งเขาก็มาแชร์ว่าเอ้ยสอนอะไรยังไง ซึ่งเรารู้สึกว่าเราอาจจะไม่จำเป็นต้องรู้เยอะขนาดนั้นในตอนนี้หมายถึงมันรู้ได้นะคะ แต่ว่าเรารู้สึกว่ากับตรงเนี้ยเราโอเคกับหนึ่งสิ่งที่ครูสอน แล้วก็สองบรรยากาศในห้องเรียนหรือกับทุกคนที่อยู่ด้วยกันพลังงานที่ส่งให้กัน ซึ่งสิ่งที่เราประทับใจที่สุดก็คือตั้งแต่อยู่มา 3 4 5 ปีอะไรไม่รู้ คือครูไม่เคยไปไหนเลย อยู่ตลอดตอบทุกคำถาม ขอเพียงแค่เรากล้าที่จะถามออกไป ครูตอบทุกคำถาม แนวทางนี้โดยส่วนตัวคือชอบวิธีการนี้นะคะ เพราะว่าแน่นอนคือทุกคนชอบความสบายอยู่แล้ว แต่ไม่มีใครอยู่กับเราไปตลอดชีวิต และถ้าเราเข้าใจกับมันจริง ๆ และทำตามที่ครูสอน ซึ่งมันมีผลกับทุกอย่างในชีวิตเราเลย เพราะครูไม่ได้สอนแค่เรื่องหุ้นอยู่แล้ว ก็คือถ้าเราเอาไปใช้มันจะสามารถใช้ได้เอง ซึ่งอะไรที่เราทำได้เอง มันจะเป็นอัตโนมัติที่เราทำเองเรียนรู้เอง สักวันหนึ่งที่ครูอาจจะมีเหตุผลอะไรก็ตาม ที่ครูไม่สามารถที่จะอยู่หรืออะไรก็ตามสักอย่างเราก็สามารถทำเองได้เข้าใจมันเองได้ และที่สำคัญถ้าเรามีความเข้าใจมันมากพอ เราก็สามารถไปช่วยคนอื่นๆ ได้ต่อด้วย แต่ถ้าเรามีคนมาป้อนให้ตลอดเวลา เราก็มีแต่รับรับรับซึ่งเราก็ไม่สามารถส่งต่ออะไรได้เลย เรารับรับรับไปจนสักวันหนึ่งที่ไม่มีใครมาส่งให้เราแล้ว เราก็จะจบไปโดยที่เหมือนคนเคว้งคว้างไม่มีอะไรเลย ซึ่งจุดนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆอีกจุดหนึ่งค่ะ จริงๆมันเป็นอะไรที่ดีมากนะคะ เพราะว่าตอนที่เรากลับมาตั้งใจมันคือตอนที่ตลาดติดลบลงมา ซึ่งในวันนั้นหลายคนอาจจะรู้สึกเคว้งจะตกงานไหม บริษัทจ่าย 50% 75% หรืออะไรก็แล้วแต่ คือในวิกฤตของคนอื่นมันเป็นโอกาสของเราด้วยซ้ำที่เราแบบทำเงินได้เยอะมากในวันที่ทุกคนกังวลใจว่าเฮ้ยบริษัทจะยังไงเราออกไปข้างนอกไม่ได้ เราอาจจะโดนจ้างออกไหมลดพนักงานหรือบางบริษัทถูกปิดไปเลยอย่างเงี้ย ซึ่งเรารู้สึกโชคดีมากที่วันนั้นเรารู้จัก TFEX ในวันนั้นมันทำให้เรารู้สึกขอบคุณตัวเองที่กลับมาทันเวลานี้ ที่กลับมาโฟกัสมันทันเวลาที่ตลาดมันให้เราเอื้อเราสุดๆ ซึ่งแน่นอนถ้าเป็นคนที่คิดว่าเดี๋ยวรอรอก่อนรอถึงเวลาที่เราว่างๆหรือเวลาที่หาเวลาได้เราค่อยมาเรียน เดี๋ยวเราค่อยทำทุกอย่างมีเวลาของมัน ถ้าในวันนั้นเราเป็นคนที่เพิ่งเริ่มเข้าตลาดด้วยความโลภด้วยความกลัวด้วยอะไรก็ตามความเสี่ยงมันมีเพราะเราอยู่กับความเสี่ยงซึ่งความเสี่ยงแก้ไขได้ด้วยความรู้ความเข้าใจมันต้องใช้เวลาเหมือนเวลาที่เราทำงานมาทุกวันนี้คนที่ทำงานมาแล้ว10ปี20ปีกับสายงานเดิมๆเราแทบไม่ต้องคิดเลยถ้ามีปัญหามาเราตอบได้ทันทีเหมือนกันกับทุกงานค่ะเพราะมันคือสิ่งหนึ่งที่เราจะรอตอนที่เราเจอวิกฤตเราค่อยเข้าไปศึกษามันเราค่อยมองหามันอาจจะช้าเกินไปทำไมเราไม่เอาตอนเนี้ยที่เรายังมีทุกอย่างอยู่ไปสร้างโอกาสให้ตัวเองสร้างช่องทางให้ตัวเองซึ่งมันเป็นทางรอดที่แท้จริงในวันที่ทุกอย่างหยุดชะงักมันเห็นชัดเจนเพราะเรามาในช่วงเวลานั้นมันชัดเจนมากๆเลยค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะก็คืออะไรก็ตามที่เราได้มาง่ายๆเราชอบไม่สนใจมันต้องพูดอย่างนี้คนส่วนใหญ่ชอบจะไม่สนใจมันอะไรก็ตามที่ฟรีที่ถูกหรืออะไรก็ตามถ้าเทียบกับที่อื่นซึ่งที่อื่นก็มีเพื่อนๆที่ไปโรงเรียนเราก็ไปเขาก็แชร์มาบ้างเนี่ยเรามองว่าคือหลักหมื่นสำหรับหลายคนอาจจะรู้สึกว่าอู้ทำไมเยอะจังหรืออะไรก็ตามแต่ในจุดที่เราอยู่ตรงนี้เรารู้เลยว่ามันไม่ได้แพงด้วยคุณภาพเพราะของแพงทุกอย่างมันต้องเทียบกับสิ่งที่เราได้ไม่ใช่ราคาที่เราจ่ายเท่าที่ตัวเองเป็นคนจ่ายมานะคะเพราะว่าเรียนมายาวนานมากจ่ายมันทุกคอร์สซึ่งมันคุ้มทุกคอร์สจริงๆจากประสบการณ์ตัวเองมันได้มากกว่าที่เราจ่ายตลอดอยู่แล้วนั่นหมายถึงมันไม่ได้แพงเมื่อเราเทียบกับทุกอย่างที่เราอยากได้คนที่อยู่ในตลาดส่วนใหญ่จะไม่นับที่ตัวเองขาดทุนหรือติดดอยหรืออะไรก็ตามหรืออยู่ในตลาดหุ้นก็จะมีเพื่อนบางคนโอ้ไม่เป็นไรเงินเย็นอยู่ได้อยู่บนดอยหนาวเย็นไปอย่างเงี้ยซึ่งบางทีอ่ะมันคือการซื้อโอกาสมันไม่ใช่แค่ขาดทุนอ่ะแต่มันคือการเสียโอกาสทำกำไรด้วยเพราะงั้นถ้าเราไม่มีความรู้ความไม่รู้มันก็แพงกว่าอย่างที่ครูบอกจริงๆเพราะเราเคยเป็นคนที่รู้แหละแต่รั้นเข้ามาในตลาดใหม่ๆยอมจ่ายเพื่อให้ตัวเองมันไม่มีการไม่ได้คืนถ้าเราอยู่กับมันให้นานพอศึกษามันให้ดีพอเข้าใจมันให้มากพอด้วยความไม่โลภเพราะความโลภอ่ะมันจะทำให้เราไม่เหลืออยู่แล้วเพราะงั้นถ้าเดินไปตาม step สำหรับส่วนตัวนะคะค่าคอร์สมันไม่ได้แพงเลยถ้าเทียบกับที่อื่นแล้วยิ่งถ้าเทียบกับที่อื่นเราก็ไม่อยากบอกว่าที่อื่นแพงหรืออะไรก็ตามแต่ความรู้ที่ได้มันมากกว่านั้นมากจริงๆซึ่งเราสามารถเอามันมาทำเงินได้เอามันมาใช้ชีวิตที่เราต้องการได้ตลอดชีวิตและถ้าเรายอมแลกที่จะอยู่กับมันจริงๆด้วยค่าคอร์สที่เราจ่ายมันคือการจ้างตัวเองให้ทำสิ่งนี้ถ้าเราทำสำเร็จมันอยู่กับเราตลอดเราจะมีเวลาใช้ชีวิตมีเวลาอยู่กับคนที่เรารักเท่าที่เราอยากอยู่มีเวลาเที่ยวมีเวลาเลือกที่เราจะทำอะไรก็ตามได้มากขึ้นจากสิ่งที่เราจ่ายสิ่งนี้ถ้าลองคิดง่ายๆคือค่าคอร์สที่เราจ่ายไปเพื่อซื้ออิสรภาพในทุกๆด้านของชีวิตเราก็ต้องคิดว่ามันแพงไหมสำหรับการใช้ชีวิตของเราทั้งชีวิตโดยไร้เงื่อนไขในอีก3ปี5ปีหรือแล้วแต่การแลกของเราว่ากี่ปี